สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะครับปกติทุกคนก็น่าจะเห็นว่าผมเนี่ยชื่นชอบกันดั้มใช่ไหมเพราะว่าฉากหลังผมจะมีกันดั้มอยู่ตลอดถึงแม้ว่ามันจะประกอบไม่เสร็จสักทีเพราะว่าผมดองนะครับเอาตรงๆเลยวันนี้ผมก็มาทราบข่าวมาว่าที่ร้านยูเมยะสาขาสยามเซ็นเตอร์เนี่ยมีการเปิดตัวสินค้ารายใหม่ในลิขสิทธิ์ของกันดั้มนะครับก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยว่ามันคืออะไรยูเมยะสาขาสยามเซ็นเตอร์เนี่ยก็สังเกตง่ายๆเลยนะครับอยู่ใกล้ๆกันดั้มเบสเลยนี่ช็อปกันดั้มเสร็จก็มาซื้อสินค้ากันดั้มในนี้ต่อได้เข้าไปดูกันเลยดีกว่าอีกซ่อ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในร้านยูเมยะแล้วสังเกตได้ว่าของกันดั้มเยอะมากเลยอันนี้เป็นอิจิบังกุจิใช่ไหมอิจิบังกุจิกันดั้มอุ้ยน่าซื้อทุกอันเลยไฮไลท์ที่สุดก็คือสินค้าที่เพิ่งเปิดตัวใหม่เลยนี่สุดเท่มันแบบมันทิ่มตาผมมาตั้งแต่แบบผมเดินเข้าสยามมาเลยมันก็คือแผ่นรองเมาส์นะครับลายกันดั้มก็จะมีทั้งหมดสามลายด้วยกันก็จะมีลาย อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง นะครับหุ่นของพระเอกเรานั่นเองซักุทูสีเขียวนะครับแล้วก็สีแดงจะเป็นซักุสีแดงของชานะครับเฮ้ยมันชาร์จ wireless ได้ด้วยนะเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนไฟได้เก้าสีแล้วก็ใครอ่ะ
อ่ะ
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี Channel ค่ะ
เฮ้ยทำไมเราเหมือนบังเอิญมาเจอกันทุกทีอันนี้อะไรกันดั้มเหรอไฟกันดั้มเหรอ
มันเขาเรียกว่าไฟยิงเม็ดจ่อไฟบ่อไฟบ่อ
ใช่เหรอ ไหนไหนแนะนำหน่อยดิมีอะไรบ้างเนี่ยเจออุ้ยแก้วน้ำสวยมากอันนี้ก็คือแผ่นรองเมาส์ลายกันดั้มนะครับซึ่งเป็นขนาดใหญ่มากวางได้ทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์สาธิตให้ดูการวางคีย์บอร์ดนี่นี่
นี่นี่การวางคีย์บอร์ดเขาว่าต้องวาง
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ไม่ต้องทำงาน มันจะได้ไม่ต้องทำงาน การวางคีย์บอร์ดเขาว่าต้องวาง
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ไม่ต้องทำงาน มันจะได้ไม่ต้องทำงาน
ไม่ได้แล้วจะเอาอะไรกินเต็มทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์มี area ไว้แบบสะบัดเมาส์ด้วยเนี่ยเวลาเล่นเกมสะบัดเมาส์ Valorant มามาใครเจอได้นะครับ Valorant ราคาของแผ่นรองเมาส์เนี่ยถือว่าน่าคบหาเลยทีเดียวนี่โดยราคาปกติของแผ่นรองเมาส์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแต่เราไม่ขายนะครับช่วง Early Bird นี้เราขายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทดูขายตรงไหมสนใจแก้วน้ำมากเลยช่วงนี้อากาศร้อนถ้ามีแก้วน้ำสำหรับแบบว่าอยู่บนโต๊ะคอมสักสักใบหนึ่งนะแล้วนี่มันเป็นแก้วน้ำที่ไม่ธรรมดานะสามารถกักเก็บอุณหภูมิได้ใช่จริงไหมจริงไหม
ไม่จริงไม่จริง
ทำไมอ่ะ
เพราะมันกักเก็บความรักของเราสองคนได้เหมือนกันนะ เพราะมันกักเก็บความรักของเราสองคนได้เหมือนกันนะ
เฮ้ยมาเวจินเฉย
<laughs>
<laughs> ลายสวยมากเลยอะทุกคนแก้วน้ำใบนี้ถ้าซื้อช่วง Early Bird จะเป็น สี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าถามว่าช่วง เอเอเอถือ
เอเล่เอเล่
ลิ้นพันกันถ้าถามว่าซื้อช่วง Early Bird เนี่ยช่วงไหนก็ผมขึ้นไปด้านล่างนะครับ ช่วง
Tilly Birds เหรอ
ที่อ่ะไม่ใช่ Early Bird มันมีทั้งหมดสามลาย ไอ เจ็ดแปด นะครับแล้วก็ซากุทูสีเขียวแล้วก็ซากุสีแดงของชานั่นเองสีแดงเท่านั้นจริงๆเพราะว่าสีแดงแรงสามเท่ายังไงล่ะอันนี้คืออะไรฮะ
นี่หน้ากล่องที่เป็น แผ่นรองเมาส์ไง
เอ้ยอันนี้คือกล่องของแผ่นรองเมาส์เหรอ
เออถ้าเกิดว่าแกจะเตรียมจ่ายเขาไม่ได้ให้เป็นเป็นแผ่นหรอกเขาก็ต้องมีกล่องใส่
อ๋อนึกว่าแบบให้ม้วนไปแบบใส่ถุงไปอ๋อนี่คือกล่องแผ่นรองเมาส์เฮ้ยกล่องสวยมากสวยจริงแผ่นรองเมาส์
กล่องน่ารัก
อาร์ จี บี มีให้เลือกถึงสี่สิบแปดเอ้าไม่มีสี่ลายเหรอ
มีสี่ลายเลยอะ
เฮ้ยนึกว่ามีสามเฮ้ยลายนี้เท่มากลายบนสุดอ่ะ
อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปดแบบเต็มครึ่งตัวเลยอะ
อันนี้คือกล่องแก้วใช่ไหมได้ข่าวว่ามีเป็นเซตด้วยใช่ปะด้วยถ้าเกิดแบบซื้อทุกอย่างแก้วสามใบ
แก้วสามใบแผ่นรองเมาส์
แผ่นรองเมาส์ทุกลายเราจะได้เป็นบล็อกนี้นะครับคือเราจะได้กล่องนี้ใช่ไหมแบบบางคนต่อกันดั้มไงเหนื่อยร้อนอยากจะได้หาอะไรมาแบบซดให้ชื่นใจซื้อแก้วน้ำนะครับกันดั้มอันนี้ก็กันดั้มเหรอกันดั้มสีชมพู
ไม่ใช่
<laughs> ซากุระ
นั่นมันการ์ดแคปเตอร์ซากุระ
การ์ด capture ที่แบบไว้ไลฟ์สดเล่นเกมใช่ไหมซื้อมาไปร้านคอมก็บอกเอาการ์ด capture ครับรู้สึกว่าเราสองคนนี่เสียงดังสุดในร้านแล้วตอนเนี้ย
การ์ดอันนั้นมันแคป เอาเหรอ
<laughs> แล้วก็มีอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าหากว่าเราเนี่ย ซื้อแผ่นรองแก้วเอ้ยแผ่นรองแก้วแก้วเก็บความเย็นครบสามลายเนี่ยเราจะได้ถุงผ้าเท่ๆอย่างนี้เลยหรืออีกเซตหนึ่งนะครับก็คือเราซื้อแผ่นรองเมาส์กับแก้วเก็บความเย็นเนี่ยลายใดก็ได้เป็นคู่กันเนี่ยเราจะได้เหมือนกันถุงผ้าสุดเท่เดี๋ยวเอาไปใส่อุปกรณ์กันดั้มไว้ต่อนอกสถานที่ทำคอนเทนต์ไหมต่อกันดั้มนอกสถานที่ได้ไหมแล้วก็เอา พี จี ไปต่อ
ขายทีนี่ทำความสะอาดทั้งห้างเลยนะ
<laughs> ขายคอนเทนต์ให้เนี่ย
ขายคอนเทนต์บ้าอะไรกันแล้วมาอยู่ด้วย
โอเคนั่นแหละครับก็คือสินค้าที่ผมได้มาสัมผัสของจริงในวันนี้แผ่นรองเมาส์กับแก้วเก็บความเย็นก็นี่เลยนี่สุดเท่มาก เท่มากเลยนะครับก็ใครสนใจก็สั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะมี Lazada Shopee หรือว่าที่ยูมิยะทุกสาขาปะ
มันมีสาขาหนึ่งไฮไลท์เลยนะคะ คือสาขาเมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้นหนึ่งตรงข้ามแมคโดนัลล์นะคะ ร้านสปิริตทอย
โอเคนั่นแหละครับก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปอย่าลืม ร้านสปิดลอยไม่สปิดลอย
สปิริตร้อยแล้ว
สปิดลอยสปิริตลอยไปแล้วเออเมื่อกี้ผมไปช่วยหลินเปิดอิจิบังคุจิมาครับแล้วผมรู้สึกว่าแผงนี้มันน่าเปิดจริงๆผมก็จะขอสุ่มดวงตัวเองสักสองใบแล้วกันเราเราเราได้เทคนิคมาจากพี่เขาอะ
ไม่ที่หกเหรอ
นี่ใบที่หกเชื่อเชื่อเชื่อใบที่หกใบที่หกทุบ
ท้ายก็คือ
เห็นหลินทำแบบเนี้ย
อะไรติดมือแล้วอยู่อันสุดท้ายคืออันนั้นแหละ
เห็นหลินทำแบบเนี้ย
F
ไม่ต่างกับที่กูเปิดช่องหลินเลยนั่นแหละครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวไปสั่งแผ่นรองเมาส์กับแก้วดีกว่าสั่งเป็นเซตเลยคอยดูไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวลืมเอารางวัล
แกลืมกล้องฉันด้วย
ได้แผ่นรองแก้วฟรีดอมกับแฟ้ม ไอ เจ็ดแปดสองที่เลือกเองนะครับ เฮ้ยไปเล่นอันนี้ต่อดีกว่านี่ มันมันสัมผัสได้ด้วยนะ เปลี่ยนเปลี่ยนไฟ นี่นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวของเขาพัง
<laughs> ไปแล้ว